ขีดขีดขีดยินดีต้อนรับกลับสู่ SQ o t c a วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรีวิวรถ MPV ยอดนิยมที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ในปี 2025 กับ Mitsubishi Xpander รุ่นล่าสุดที่ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์คนเมืองและผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าในทุกมิติ ทั้งดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์ภายใน มาเริ่มจากภายนอกของ Xpander 2025 กันก่อนเลยครับ ดีไซน์ยังคงความโดดเด่นด้วยแนวทาง Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและดุดันมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีความหรูหรา ผสมผสานกับไฟหน้าแบบ LED และไฟ Daytime Running Light ที่ดีไซน์เฉียบคมกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากขึ้น พร้อมการจัดวางไฟตัดหมอกให้ดูลงตัวด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายคมชัด เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ด้านท้ายรถถูกปรับดีไซน์ให้ดูเรียบหรูมากขึ้น ไฟท้ายแบบ LED รูปตัว L ที่เป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่พร้อมกันชนท้ายที่ดูแข็งแรงและมีความทันสมัยมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ให้ความรู้สึกถึงรถครอบครัวที่ไม่เชย แต่มีสไตล์และความโฉบเฉี่ยว ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi Xpander 2025 ยังคงความกว้างขวางและนั่งสบายเช่นเคย เบาะนั่งสามารถรองรับได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งด้วยการจัดวางแบบ 3 แถวเบาะหุ้มด้วยวัสดุใหม่ที่ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่มาพร้อมเบาะหนัง เดินด้าย 2 สีให้ความรู้สึกหรูหรา แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย และมีจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัสกลางหน้ารถ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ในด้านอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ใส่มาเต็ม เช่นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล ช่อง USB ทั้งด้านหน้าและหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-Shape ให้ความรู้สึกสปอร์ตรวมถึงกล้องมองภาพรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่หรือจอดในที่แคบ มาถึงเรื่องของสมรรถนะ Mitsubishi Xpander 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร MIVEC DOHC 16 วาล์วให้กำลังสูงสุดประมาณ 105 แรงม้า แรงบิด 141 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ซึ่งให้การขับขี่ที่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงและด้านหลังแบบ torsion beam ที่ให้ความนุ่มนวลเวลาขับบนถนนในเมือง และยังรองรับน้ำหนักผู้โดยสารหรือสัมภาระได้ดีอีกด้วย แม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความแรงแต่ Xpander ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเดินทางไกล ระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็ยังคงมีมาให้ครบเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสภาพถนน สำหรับราคาของ Mitsubishi Xpander 2025 ในตลาดประเทศไทยจะมีให้เลือก 2 รุ่นหลักคือรุ่น GLS LTD และรุ่น GT โดยรุ่น GLS LTD มีราคาเริ่มต้นประมาณ 829,000 บาท ส่วนรุ่น GT ซึ่งเป็นรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันจะอยู่ที่ประมาณ 925,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และความสามารถที่รถคันนี้ให้มา สรุปแล้ว Mitsubishi Xpander 2025 เป็น MPV ที่ยังคงรักษาจุดเด่นในเรื่องความกว้างขวาง ความประหยัดน้ำมันและความทนทานแต่เสริมความพรีเมียมและความทันสมัยเข้าไปอย่างลงตัว เหมาะมากสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่ใช้งานได้ทุกวัน มีดีไซน์ดูดีและมีฟีเจอร์ครบถ้วนในงบประมาณที่จับต้องได้ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถ MPV ขนาดกลางที่มีดีไซน์ทันสมัยขับขี่สบายฟังก์ชันครบและคุ้มค่าในระยะยาว Mitsubishi Xpander 2025 คันนี้ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SQ Car ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ